สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้มารีวิวงานซ่อมตัวบานพับนะครับ บานพับจอลูกค้าแตกมานะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ทำการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถกลับมาเปิดปิดได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ในส่วนของตรงด้านนี้นะครับนี่อันนี้จะเป็นรอยเก่านะครับ ที่ <coughs> มันแตกมานะครับ อันนี้ผมก็ทำการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ครับ ก็สามารถกลับมาใช้งานได้เป็นเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องใหม่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหาแบบเดียวกันนี้นะครับ ก็สามารถส่งเข้ามาซ่อมกับทางร้านได้เลยนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ รับซ่อมครับผม วันนี้ช่างต่ายครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ